สวัสดีค่ะ เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ วันนี้จอยจะพาชมการจัดอันดับร้านที่ขายดีใน ETSY ถ้าอยากทราบว่าเขาขายอะไรกัน ขายดีแค่ไหน เราก็สามารถดูได้ที่เว็บเว็บนี้เลยค่ะ ครับเขา ดอท คอม นะคะ ในเว็บก็จะแบ่งเป็น Daily Top สิบ Seller ผู้ขายดีและระดับท็อปสิบประจำวันนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ Top Seller Summary อันที่สามก็คือ Top Seller by Country อันที่สี่ก็คือ Top Seller by Category อันที่สี่อันที่ห้า Uncomment List นะคะ ไปที่อันแรกเลย อันแรก Daily Top สิบ Seller ก็คือ สิบ อันดับขายดีประจำวันนะคะ สิบ อันดับขายดีประจำวันจะมีสองแบบคือเป็น Overall กับ Top สิบ รวมพวกที่ขาย supply ด้วยนะคะ ร้านอันดับหนึ่งของวันนี้ณ ณ วันที่เปิดนะคะ เปิดดูเว็บไซต์นี้ก็คือขายร้านอันดับหนึ่งขายไปแล้วถึง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชิ้นต่อวันนะคะ ร้านนี้ขายพวก planner ต่างๆค่ะ ถ้าฝั่งของ supply ร้านขายดีอันดับหนึ่ง ขายไป เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ชิ้นต่อวัน หมายถึงเฉพาะวันนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะนับทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขายสินค้าสำหรับพวกงานแต่งงานพวกของเพื่อนเจ้าสาวอะไรพวกนี้ มาตรงที่อันที่เป็น Top Seller Summary มั่ง อันที่สองนะคะ อันนี้เขาจะแบ่งจะแยกให้ดูเป็นแต่ละประเภทโดยแบ่งเป็นสี่ส่วนก็คือ อันแรกก็คือรวมทั้งหมดขายทุกอย่างนะคะ ไม่ไม่แยกเป็นสินค้าประเภทไหนประเภทไหน ส่วนอันที่สองก็คือสินค้า handmade อันที่สามสินค้าวินเทจ และอันที่สี่คือสินค้า supply นะคะ เข้าไปดูได้เลยใครสนใจจะขายสินค้าประเภทไหนก็ลองเจาะเข้าไปที่อย่างเช่นอยากจะขายสินค้า handmade ก็เข้าไปดูสินค้า handmade ได้เลย หรือคุณขาย supply ก็ไปดูที่สินค้า supply ได้เลยนะคะ อันดับสามที่จะพามาดูก็คือเอ่อ Top Seller by Country มาที่ top ของแต่ละประเทศ ก็เขาจะแบ่งไปตามอักษรนะคะ ของประเทศไทยก็ไปที่ตัว T นะคะ Thailand เขาจัดไว้ทั้งหมด แปดสิบห้า ลำดับ แปดสิบห้า อันดับ ลองกดดูอันดับหนึ่ง ขายไปแล้ว หกหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น นะคะ แต่พอกดลิงก์ไปก็ไม่เจอร้านแล้วไม่รู้ยังขายอยู่หรือเปล่า ร้านอันดับสองขายไป ห้าหมื่น กว่าๆ กดลิงก์เข้าไปดู ร้านยังขายอยู่ ใครสนใจจะขายสินค้าประเภทไหนก็ลองเข้าไปชมดูนะคะ ได้ไอเดียกลับไปแน่นอน หรือใครอยากจะไปดูประเภทประเทศอื่นๆ ก็กดไปตามตัวอักษรเลย ส่วน Top Rate เอ่อ Top Seller by Category กับ Uncommon List จะขอผ่านไม่พูดถึงนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปชมดูได้ ครับเขา ดอท คอม เว็บเขาเขาบอกว่าเขาอัปเดตทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะนั้นตัวเลขที่บอกไปข้างบนอาจจะไม่ตรงกับวันที่คุณเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าอ่าอ่านให้ฟังสำหรับวันวันที่จอยเข้าไปเก็บหน้าจอมานะคะ สติสถิติของที่ทางเว็บเก็บมาบางคนก็บอกว่าเชื่อถือไม่ได้ แต่ส่วนตัวคิดว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทราบคร่าวๆว่าสินค้าประเภทไหนที่อยู่ในความนิยมของผู้ซื้อนะคะ ทั้งทั้งนั้นก็ขึ้นกับเราผู้ขายที่จะสามารถนำเสนอสินค้าและร้านของตัวเองให้น่าสนใจ จนต้องเข้ามาซื้อและกลับมาซื้อซ้ำนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ โปรดกาช่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ